สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับตีเช่นเคยนะครับวันนี้ตีมาอยู่ในบ้านสวนรีสอร์ทอยู่แถวแม่ริมนะครับ บ้านหลังนี้พิเศษนะครับเป็นบ้านที่อยู่ติดถนนเลยนะครับ location แถวเนี้ยจากตัวเมืองเนี่ยขับรถเข้ามาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับก็ถือว่าไม่ไกลมากสำหรับคนที่ชอบบ้าน แนวบ้านสวนนะครับตีแนะนำบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้คือมีที่ดินอยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ห้าไร่นะครับแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เจ้าของเนี่ยคือจะขายในส่วนที่เป็นสามไร่ก่อนนะครับส่วนของสองไร่เนี่ยก็คือจะเป็นโซนของด้านหลังของตีเนี่ยตรงนี้ถ้าคนที่สนใจอยากซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ บ้านหลังนี้จะมีพื้นที่ทั้งหมดของตัวอาคารเขาเนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยเกือบตารางเมตรนะครับในส่วนของอาคารของพื้นที่ตรงนี้เขาจะมีอยู่สามอาคารนะครับ อาคารที่หนึ่งก็จะเป็นส่วนของอาคารตัวบ้านนะครับส่วนอาคารที่สองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของศาลาชมวิวนะครับ และส่วนของอาคารที่สามเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ ตัวศาลาอเนกอเนกประสงค์ จะพูดถึงสภาพแวดล้อมของที่ดินแปลงนี้นะครับจะสังเกตว่าอย่างภาพที่ตีให้ชมนะครับคือบริเวณรอบๆเนี่ยจะเป็นวิวภูเขาทางนั้นเลยนะครับ ในโซนของที่ดินยังตรงข้างหน้าเนี่ยก็เป็นวิวทุ่งนานะครับถ้าเป็นช่วงในถ้าเป็นช่วงฤดูฝนหรือปลายฝนต้นหนาวเนี่ยแถวนี้คือจะเขียวขจีมากเลยนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านสวนบ้านพักตากอากาศนะครับ ก็ตีแนะนำที่ดินหรือบ้านหลังนี้เลยครับ และ location ตรงที่ดินแปลงนี้นะครับก็ยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับเช่น Air Diamond นะฮะก็คือร้านกาแฟเครื่องบินนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเคยเคยเห็นมาก่อนนะฮะแล้วก็จะมีปังเปา beach นะครับและตรงนี้ก็ยังใกล้ไร่ชาลุงเดชนะครับจะสังเกตว่าบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับและตรงนี้ก็ยังเป็นเส้นทางระหว่าง ไปยังโรงเรียนนานาชาติเปรมด้วยนะส่วนเรื่องของสาธารณูปโภคที่ดินแปลงนี้นะครับเขาใช้สองระบบนะครับก็คือจะเป็นระบบน้ำประปาหมู่บ้านนะครับแล้วก็ระบบที่สองก็จะเป็นระบบของน้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลของเขาเนี่ยก็จะมีระบบน้ำน้ำตื้นนะครับแล้วก็จะมีระบบ เป็นบ่อที่เขากักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับหรือไว้สำหรับในการรดน้ำพืชผักสวนครัวในบริเวณของที่ดินแปลงนี้นะครับและที่ดินแปลงนี้นะครับก็ยังเจ้าของเนี่ยเขายังปลูกพืชที่หายากนะครับเช่นไผ่ดำนะครับต้นวิกตอเรียนะฮะอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงตีจะพาไปชมที่ดินแปลงนี้ครับ
เริ่มจากตรงหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านของเขาเนี่ยจะมี โซนของศาลาบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเลี้ยงปลาไว้มีปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากนะครับ ที่ตีไปดูนะครับ ระบบน้ำเนี่ยทางเจ้าของเขาเป็น วิศวกร เขาได้วางระบบเกี่ยวกับตัวน้ำเนี่ยไว้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ น้ำก็คือเอามาใช้หมุนเวียนภายในบ้านเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะพามาดูในตัวของอาคารบ้านเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามห้องนอนนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูในโซนของ living กันก่อนนะฮะ บ้านหลังนี้ของเขาเนี่ยอายุประมาณเก้าปีแล้วนะครับ พื้นที่ใช้สอยภายในอาคารเนี่ยสามร้อยตารางเมตร อันนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะฮะ ก็เป็นครัวยุโรปนะครับ ครัวไทยก็จะอยู่ด้านนอก นะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ให้ทั้งหมดตามสภาพนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะฮะ ห้องนอนตรงนี้ก็จะมีกระจกขนาดใหญ่เรายังสามารถที่จะมองเห็น วิวของหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบแนวบ้านสวนนะครับ บ้านหลังนี้ก็ตีแนะนำอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยากจะได้บ้านแนวพักเกษียณบ้านสวนอย่างเงี้ยครับ อยากจะ อยู่นอกเมืองนิดนึงนะฮะ แต่ว่าไม่ไกลมากบรรยากาศวิวโล่งนะครับ ก็แนะนำบ้านหลังนี้เลยนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ ตอนนี้ที่ตีไปถ่ายเนี่ยเป็นช่วงเช้าเนี่ยแทบจะไม่ต้องได้เปิดแอร์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของครัวไทยด้านนอกนะครับ ครัวไทยเราก็ยังสามารถที่จะแกงทอดนะ หรืออาหารที่เป็นพวกกะเพรานะฮะ พริกแกงเนี่ยเราก็สามารถทำตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของลอนลี่นะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บ เสื้อผ้าผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวนะฮะ แล้วก็วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ บ้านเป็นการตกแต่งสไตล์เป็นบ้านสวนสไตล์บาหลีรีสอร์ทนะครับ โครงสร้างของบ้านหลังนี้ใช้ระบบก่ออิฐสองชั้นนะฮะก็คือทำให้ตัว โครงสร้างเนี่ยแข็งแรงแล้วก็กันความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับเราสามารถปรับเป็นห้องนอนหรือว่าเป็น ห้องออฟฟิศห้องทำงานก็ได้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำตรงนี้ในโซนของ living เนี่ยก็มาใช้ตรงนี้กันได้ ถ้าติจะพาไปดูห้อง master นะครับอันนี้น่าจะเป็นห้อง master อุ้ยมีแมวด้วยนะครับแมวค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะใครเป็นทาสแมว ตรงห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะมี ตู้เสื้อผ้า walk-in closet ให้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีโซนของ โซนอาบน้ำนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะตกแต่ง built-in furniture เข้าไปนะฮะ ต่อยอดได้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ผมก็กำลังให้อาหารปลาคาร์ฟอยู่นะฮะ แต่ปลาคาร์ฟไม่ค่อยมากินฮะมีหลายตัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะเขาถ้าจะอิ่มอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบของ น้ำ ระบบน้ำที่ทางเจ้าของเนี่ยสามีเขาเป็นฝรั่งนะฮะส่วนภรรยาเนี่ยเป็นคนไทย อันนี้เขาจะเป็น สามีฝรั่งเขาเนี่ยจะเป็นวิศวกรนะครับ engineer ตัววางระบบน้ำนะครับ อันนี้ตีจะพาไปดูในสวนของเขากันบ้างนะฮะในสวนเนี่ยก็คือทางเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่ รักต้นไม้มากนะฮะก็จะนำ พืช ผักสวนครัวที่ค่อนข้างที่จะหายากมาปลูกนะฮะ เป็นคนที่รักต้นไม้นะครับ รอบๆนี่จะสังเกตจะเห็นต้นไผ่ดำแล้วก็ยังมีต้นไผ่ทองด้วยนะฮะก็เป็นพืชพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากครับ โรงเพาะชำนะฮะจะมีพืชผักสวนครัวต่างๆต้นกล้วย มีต้นปาล์มนะฮะ มีต้นกะเพรา มะละกอนะฮะ ในตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแนวเขตรั้วของที่ดินแปลงสามไร่สองงานแปดสิบตารางวานะครับโซนด้านหลังเนี่ยก็เป็นวิวเขา วิวทุ่งนานะฮะตรงนี้เรายังสามารถที่จะ ทำปรับเป็นลานแคมปิ้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีไอเดียอยากจะทำเป็นร้านกาแฟหรือรีสอร์ทก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีบ่อ เก็บน้ำบ่อของเขาเนี่ยขุดไว้ค่อนข้างที่จะลึกนะฮะสิบเมตรเลยนะฮะ ตรงนี้ถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงหน้าฝนเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเขียวมากเลยนะครับบรรยากาศดีแล้วก็จะมี หมอกลงลอยต่ำนะฮะก็บรรยากาศเหมือนอยู่กับเนเธอร์แลนด์นะฮะตรงนี้เป็นเป็นบรรยากาศที่ตีชอบมากๆนะครับถ้าเป็นปลายฝนต้นหนาวเนี่ยแถวนี้จะสวยมากๆเลย อันนี้ตี confirm เลยครับ ดอยนี้มันจะเป็นดอยแม่สลวงนะฮะหรือเขาเรียกว่าอีกดอยหนึ่งเป็นดอยม่อนเงาะนะฮะตีไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นที่ราบลุ่มลงไปก็จะเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ สองไร่สองไร่เนี่ยจะมีสองโฉนดนะฮะแต่ว่าเจ้าของเนี่ยก็คือจะขาย ยกสองไร่แล้วฮะแต่ถ้าลูกค้าท่านใด สนใจที่จะซื้อสามไร่เนี่ยก็ได้นะฮะส่วนของสองไร่เนี่ยทางเจ้าของเขาก็จะเก็บไว้นะครับ หรือจะซื้อทั้งหมดเลยก็ได้นะครับที่ดินตรงสองไร่เนี่ยขายราคาอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านนะฮะ ก็จะมีบัวนะฮะ แล้วก็มีมะปรางนะฮะผมก็แอบไปเก็บมะปรางไปให้ ครอบครัวผมกินหลายลูกอร่อยมากเลยนะครับ พืชผักสวนครัวที่นี่เขาจะไม่ใช้สารเคมีนะครับก็จะเป็น ปลอดสารเคมีเป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบัวน้ำตื้นนะครับ อ่าเราก็จะเห็นน้องหมากำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ เล่นน้ำสันหางดุกดิกดุกดิกน่ารักเลยนะฮะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในโซนของศาลานะครับอันนี้ก็จะเป็นศาลาชมวิวนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถจอดรถได้สองคันนะฮะข้างในเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้เวิร์กช็อปต่างๆนะฮะเดี๋ยวตีพาไปดูด้านหลังกันนะครับ โซนของศาลาชมวิวตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ นะฮะแล้วก็โรงจอดรถส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็น จุดชมวิวนะฮะเป็นศาลา ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือน่าจะเป็นจุดชมวิวนะครับ ที่ผมอาจจะชอบเดินขึ้นไปนะฮะแล้วก็ไปดูชมวิวนั่งจิบกาแฟนะครับ โอเคครับมาถึงท้ายคลิปแล้วนะฮะถ้าใครสนใจยังไงเนี่ยก็สามารถติดต่อตาม ช่องทางที่ตีทิ้งไว้ด้านล่างให้ได้เลยนะราคาขายอยู่ที่สิบเก้าล้านนะครับ ยังไม่รวมที่ดินสองไร่เมื่อกี้นะครับที่ดินสองไร่บวกไปอีก สามจุดแปด ล้านนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดให้ช่องตีด้วยนะครับยังไงจะไม่พลาดทรัพย์ดีๆที่ตีเอามาลงให้นะครับ ถ้ายังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับลาด้วยวิวสวยๆของบ้านหลังนี้กันนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ